ครับผมจะอ่านวิทยาศาสตร์ในคอมนี้นะครับ หินอัคนีตะกอนหินแมกมาหินแปรหินตะกอนนักเรียนรู้ได้บ้างไหม จะหินอัคนีหินอัคนีหินตะกอนและหินแปรเป็นหินในธรรมชาติที่มี ความสัมพันธ์กันเพราะแต่ ประเทศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากประเทศหนึ่งไปเป็นอีกประเทศหนึ่งเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นประเทศเดิมได้แต่มีสมบัติบางการเปลี่ยนไปโดยมีรูปการเปลี่ยนแปลงคงที่จะหมุนเวียนต่อเนื่องเป็นฐานจัดเรียกว่าฐานจัดหินแปรรู้ไหมนักเรียนต้องอ่านหนังสือเยอะๆ ที่ทางสามประเทศ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกลับไปได้ มาตลอดเวลาฮะ การ มีการผุพังสึกร่อนหินทุกชนิดกลายเป็นตะกอนเมื่อตะกอนทับถมกันจนได้ที่จะกลายเป็นหินตะกอนอีกครั้ง และเมื่อหินทุกชนิดถูกความร้อนและถูกความร้อน มากกระทำจะกลายเป็นหินแปร เมื่อหินทุกชนิดจมไปในได้เปลือกโลกที่จะขุดหลอมเหลว เมื่อจะเกิดเย็นตัวลงและฝนตกพืช จะกลายเป็นหินอัคนีอีกครั้งครับนักเรียนรู้ไหมครับหินแปรคืออะไรครับข้อ3ออกไปหน้าที่2แล้วครับ แบ่งกลุ่มและปฏิบัติกิจกรรมดังนี้สำรวจหินชนิดต่างๆ จากนั้นเลือกหินมา 15-10 ชนิดให้นักเรียนมาเลือกชนิดนะครับ 5-10 สำหรับของโปรนะครับเทอม2นะครับแบบนี้สร้างครับหนังสือหาไปสู่ที่ช้อปปิ้งเลยครับ ข้อที่2อ่านฟังครับนักเรียนฟังด้วยนะครับ ติดภาพหรือวาดหินและบันทึกข้อมูลหินแต่ละกลุ่มใน เลือกลงในสมุดกำว่าห้องดันนี้ระบุชื่อหิน ประโยชน์ของหินอธิบายลักษณะของหิน อธิบายกระบวนการเกิดของหินถูกต้อง ต่อไปหน้าที่3นะครับ จุด1เติมข้อความที่เกี่ยวกับจัดฐานหินตามความเลขหมายเลขที่กำหนดให้พร้อมอธิบายการเกิดวัจัดหินในสมุดครับรู้ไหมนักเรียน สองคำตอบคำถามนี้นี่ ข้อที่1เป็นอัคนีหินอัคนี2ตะกอน3หินตะกอน ไม่ใช่3หินแปร4หินตะกอน5หินตะกอนหินตะกอน6แมงหมักแค่นี้ครับ ตอบคำถามต่อไปนี้ ตัวอย่าง แรก ประกอบด้วยหินมายา300ชนิดหินแปรสามารถแปรสภาพเป็นหินอัคนีได้อย่างไร กระบวนการหินตะกอนเป็นหินแปรมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรตอบว่าอย่างไรครับมีตอบด้วยนะครับ ข้อ4ยกตัวอย่างการนำหินใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อย่างมากมาย3ชนิด หินอัคนีแท้ซ้อนกับหินอัคนีมีพุทธกระบวนการแตกต่างหรือยังหรือไม่อย่างไร ต่อไปมาดูที่หน้าที่4นะครับ หน้าที่4สุดท้ายใช้เรื่อง ทราบบือชาบลัก ไม่ได้หน้าที่4ลองดูอีกครั้ง จบแล้ว มี3หน้า ใช่เสียดายจัง ก็ได้ หินสเปรย์ผ้าหินสเปรย์ผ้า หินทราย หินวอลิไซต์ เนื้อหินลักษณะเป็นเม็ดเนื้อแน่นมี ลวดขนานหินแกรนิตหินสไลด์มีทั้งเนื้อหยาบละเอียดแข็งทนนาน เป็นริ้วนักขยะนะ สามหินแปร หินที่จะเกิดจากแปรสภาพของอัคนีหินตะกอนหินแปรโดยมีการตกผลึกใหม่ แร่ในภาษาวะที่ โดยมีกระบวนการสารเคมีเข้ามา เกี่ยวข้องทำให้โครงสร้างและสมบัติของหิน อาจจะเหมือนหินสแปรธาตุเป็นหินชนิดใหม่ซึ่งหินแปรบางชนิด ผลึกของหินแร่ ตัวขนาดเป็นแถบบางชนิดแซะออกมาแผ่นได้บางชนิดเนื้อผลึก มีความแข็งมาก ตัวอย่างหินแปรเช่นหินโคไซต์หินเทบอนหินอ่อนหินสไลด์ หินตะกอนคือหินจากทับซ้อมของวิเศษหินผุพนาจากหินต่างๆรวมสัตว์มีชีวิต โคลนดินทรายหรือ การตกผลึกจนทำให้ตะกอนกลายเป็นหินตะกอนต่างๆเนื้อหินตะกอนส่วนใหญ่เป็นเม็ดตะกอนบางชนิดเป็นเนื้อหินที่ยืดเกาะกันซึ่งเป็นการตกผลึกหรือตะกอนในน้ำและมีบางชนิดลักษณะน้ำเรียกว่าหินตะกอนชื่อว่าหินชัน ตัวอย่างมีตะกอนมีทราย เนื้อหยาบแข็งมีมันพวกซากฟอสซิลปูนอยู่หินปูน เนื้อละเอียดมีปูนบางก้อนและสัตว์อยู่ผสมในเนื้อหินดินหินกลมมวลมีหยาบ มีก้อนลักษณะกลมมวลบายบายจบแล้วอย่างเป็นในบ้านครับนักเรียน